คุณผู้ชมกำลังอยู่กับ Osiris ครับกับรายการวิเคราะห์ราคาทองคำวันนี้ครับเช้า วันที่ 9 เมษายนครับปรากฏว่าราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นครับหลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแม้ตัวเลขเนี่ยจริงๆมันน่าจะกดดันราคาทองคำแต่ก็มีปัจจัยนะครับที่ไปกดดัน US ดอลลาร์นะครับส่งผลให้ราคาทองคำแพงขึ้นครับเดี๋ยวมาดูนิดนึงครับราคาทองคำล่าสุดเป็นยังไงกันบ้างนะครับจากเว็บไซต์นะครับของ Osiris นะครับ ราคาทองสมาคมวันนี้นะครับวันนี้ขายออก 19,600 บาทรับซื้อคืนนะครับ 19,500 บาทนะครับบวกขึ้นนะครับแพงขึ้น100 บาทนะครับทองคำแท่งนะครับด้านทองคำแท่งออนไลน์ของ Osiris นะครับล่าสุดเรียลไทม์เลย 19,610 บาทนะครับขายออกรับซื้อคืน 19,500 นะครับ70 บาทนะครับตอนนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ 10 บาทนะครับมาดูกันที่สปอตล่าสุดครับ 1,298 1,299 bid offer นะครับ
ครับผม
ส่วนนะครับ1กิโล 99.99% นะครับก็เปลี่ยนแปลงไป328 บาทครับ มาต่อไปมาดูตัวเลขเศรษฐกิจกันนิดหนึ่งนะครับแต่เรายังอยู่ในช่วงของ
ที่19
3 วันสุดท้ายครับกับเซตสงกรานต์นะครับเดี๋ยวจะไปดูตอนท้ายกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่าน
โอเคครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับแอดมินจะ
นะครับ จะเข้ามาดูของจริงวันนี้เลื่อนไปที่ท้ายๆคลิปครับเดี๋ยวผมจะเอาของจริงนะครับทองจริงๆกับเซตบล็อกสงกรานต์ของ Osiris มาให้ดูนะครับล่าสุดนะครับแจ้งไว้แล้วนะครับมี200ชุดถูกไหมครับแต่ล่าสุดตอนนี้
ยอด
35 ชุดสุดท้ายนะครับกับอาทิตย์นี้ของวันทำการเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะซื้อตอนนี้นะครับแล้วก็ส่ง
ในส่วนนี้
นะครับไปต่างจังหวัดไปให้คุณผู้ชม
ทางเราจะทำการ ยอด ตามที่คุณลูกค้าเคยสมัคร
คนที่คุณผู้ชมรักนะครับหรือจะให้เป็นของขวัญก็ได้เดี๋ยวไปตามดูตอนท้ายคลิปครับว่าของจริงเป็นยังไงแต่ถ้าเอาชัดๆไปคลิปเมื่อวันศุกร์ก็ได้ครับอันนี้ยาวมากได้ดูของจริงชัดๆด้วยนะครับเข้าเรื่องดีกว่าครับมาดูตัวเลขเศรษฐกิจกันนิดนึงกับราคาทองคำที่แพงขึ้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อวันศุกร์ครับล่าสุดกองทุน SPDR ยังคงขายออกอีก2ตันถือครองเน็ตแล้ว760ตันครับ เทียบกับสักอาทิตย์ของอาทิตย์ที่แล้วนะครับถืออยู่784ตัน ขายออกไป24ตันครับมันสวนทางกับราคาที่มันขึ้น นะครับมองภาพออกไหมฮะเพราะกองทุน SPDR เองกองทุน Spider เองมันเป็นสัญญาณชี้นะครับวัดว่า ระยะยาวแล้วนะครับทองคำจะยืนหรือมีแนวโน้มการขึ้นที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งหรือเปล่าอย่างที่เคยได้เรียนไปทุกครั้งครับซื้อเกิน800ตันเมื่อไหร่ทองขึ้นยาวๆแต่ตอนนี้กองทุนเองขายออกแทบจะทุกวันครับและล่าสุดเทียบเมื่อวันศุกร์ขายอีก2ตัน บาทนะครับเป็นปัจจัยที่ 2 ที่ทำให้ราคาทองคำในประเทศแพงขึ้นครับ31 บาท 85 สตางค์นะครับอ่อนค่าหลังจากที่เสถียรภาพทางด้านการเมืองของประเทศนะครับยังคง ตอนนี้เรียกว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้เพราะกลต.เองตอนนี้ก็เรียกว่าสูตรในการคำนวณสสนะครับเผยออกมาก็ยังไม่แน่ชัดและยังมีคดีความกันเข้าไปอีกนะครับในการฟ้องหมิ่นประมาทสำหรับคนที่วิจารณ์กลต.ไปอีกตรงนี้มันขาดความเชื่อมั่นของประเทศนิดหนึ่งนะครับฟันฟลอไหลออกนะครับค่าเงินบาทอ่อนนะครับส่วนดัชนีหุ้นดาวโจนส์นะครับ 26,341 จุดนะครับลดลงสวนทางกับตัวเลขที่ค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับของสหรัฐทั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะหุ้น Boeing เองนะครับประกาศลดกำลังการผลิตนะครับของรุ่น Max 8 ที่ตก นะครับ เหมือนเป็นการยอมรับไกลๆครับว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหานะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าตรงๆออกมาลดกำลังการผลิตหุ้น Boeing ตกไป 4.4% เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับตรงนี้มันส่งผลให้ภาพรวมตอนนี้นะครับ ยังคลุมเครืออยู่ยังไม่ชัดเจนส่วนประเด็นหลักเดี๋ยวเข้าไปคุยกันต่อครับนะครับเดี๋ยวเข้าไปคุยกันต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูค่าเงินบาทนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ31 บาท 85 สตางค์นะครับ จริงๆนะมันทะลุ32ไปแล้วถ้าเราดูจากกราฟนะครับแต่ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเองตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบแต่มีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะอ่อนค่าครับหลังจากปัจจัยเสถียรภาพการเมืองในของประเทศเองตอนนี้นะครับยังไม่แน่ชัดกลต.เองนะครับก็รวมรันพันตูอยู่นะครับทั้งคดีความและตัวเองก็ไปฟ้องคนอื่นและ สูตรนะครับในการคำนวณซึ่งหลายฝ่ายกำลังจับตาครับเพราะ มันเป็นตัวแปรสำคัญนะครับที่จะให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับหรือพรรคหนึ่งพรรคใดมีความชัดเจนขึ้นในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับงั้นบาทแนวโน้มยังคงอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับหลังจากนะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องการเมืองในประเทศยังไม่นิ่งอาจจะต้องดูเดือนหน้าครับพฤษภาเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ถ้าโดยภาพรวมไซด์เวย์แต่ค่อนข้างอ่อนค่าครับคุณผู้ชมครับ มาต่อกันที่ยูโรครับปรับตัว rebound ขึ้น นะครับปรับตัว rebound ขึ้นหลังจากที่วันศุกร์ที่ผ่านมา US ดอลลาร์หลุดแนวรับที่สำคัญที่เส้นค่าเฉลี่ย200วัน นะครับอย่าลืมครับเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงคือ200วันใช้ exponential นะครับตอนนี้หลุดแนวรับทางเทคนิคมาหน่อยนึงหลังจากที่ตลาดหุ้นเนี่ยส่งภาพไม่ดีเกิดจาก Boeing อย่างที่ได้เรียนไปแล้วครับ และอย่างที่สองครับ
ขาโอนเมื่อ
ที่เงียบกันอยู่ตอนนี้และยังไม่มีการเผยออกมาคือการเจรจาการค้าระหว่างจีนสหรัฐไม่ค่อยให้ข่าวตอนนี้ณวันนี้นะฮะ
น่าจะ
และยังไม่มีท่าทีครับจริงๆมันควรจะจบภายในเดือนนี้ครับอย่างที่ได้เรียนครับถ้าประเด็นนี้จบตกลงกันได้นะครับมีการเซ็นสัญญาลงนามพร้อมกันอันนี้แน่นอนครับตลาดหุ้นสหรัฐขึ้น US ดอลลาร์แข็งค่าราคาทองคำอ่อนค่า ประเด็นนี้เงียบไปครับเมื่อวันศุกร์ไม่มีการพูดถึงมากนักนะครับไม่มีการพูดถึงมากนัก
โฆษณาหลอกกันไม่
เพราะฉะนั้นเองตอนนี้ต้องจับตาดูต่อครับว่าหลิวเหอกลับไปแล้วหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วมาทำเนียบขาวนะครับกลับไปแล้วไปคุยกับ สีจิ้นผิงหรือคณะทำงานของจีนเองที่ประเทศตัวเองเนี่ยจะตกลงยอมรับกันได้ไหมกับเงื่อนไขที่สหรัฐเสนอให้ ถ้านะครับตกลงกันได้ก็กลับมาเซ็นสัญญาร่างข้อตกลงกันแล้วยอมเซ็นสัญญากันนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่เป็นลบกับราคาทองคำครับและเป็นบวกกับตลาดหุ้นสหรัฐแต่ตอนนี้คลุมเครือเงียบทองคำมีโอกาสปรับตัว rebound ขึ้นมาได้อย่างเช่นวันศุกร์ครับ ส่วนในประเด็นของ Brexit ที่ผ่านมาศุกร์ที่ผ่านมารัฐสภาก็มีมติลงนามครับ ว่านะครับต้องการที่จะขยาย นะครับให้อังกฤษขยายเวลาที่อังกฤษจะออกจากยูโรโซนใครซวยครับเทเรซาเมย์วันนี้ก็ต้องบากหน้าไปหาเองเจล่ามาเกลกับเอ็มมานูเอลมาครองก็คือผู้นำของเยอรมนีกับฝรั่งเศสตามลำดับครับ ไปเจรจาก็ขอว่าจริงๆแล้ว 12 เมษายนเนี่ยตามกำหนดที่ ยูโรโซน อังกฤษจะต้องออกจากยูโรโซนเนี่ยนะครับ ก็ต้องขอขยายเวลาครับเป็น 30 มิถุนายนครับกับ 1 เมษายน ปีหน้า อันนี้ยาวๆเลยครับ 30 มิถุนายนเนี่ยสั้นๆ แต่เขาขอ 2 เงื่อนไขนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตกลงกันยังไงในอังกฤษเองถ้าถามว่าตัวอังกฤษอยากได้ตัวไหนก็อยากขยายเป็นเวลาไปสักปีหนึ่งก็คือ 1 เมษายนปีหน้าครับ จะได้มีเวลาหายใจหายคอต่อจะได้มีเวลาทำงานศึกษาผลกระทบและหาทางแก้กันต่อครับ แต่ยูโรโซนจะยอมไม่ยอมต้องดูครับถ้าเป็นยูโรก็คงอยากจะให้จบๆเร็วๆเผลอๆมิถุนาเนี่ยก่อนมิถุนาคือพฤษภาเนี่ยตอนแรกที่จะให้ออกเนี่ยอาจจะต้องบีบอังกฤษแต่ตอนนี้นะครับวันนี้อาทิตย์นี้ต้องคุยกันต่อครับว่าผลสรุปเป็นไปในทิศทางใดแต่เบื้องต้น ยังสรุปไม่ได้เหมือนกัน มองภาพเบื้องต้นก่อนครับเหมือนกับ trade war จีนสหรัฐครับสงครามการค้าเบื้องต้นก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนออกมา เพราะนั้นเอง2-3 ปัจจัยดังกล่าวอย่างที่จับตามาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับอย่างที่จับตามาเป็นเดือนเดือนแล้วเนี่ยยังไม่มีข้อสรุป ถ้า2ปัจจัยดังกล่าวสรุปแล้วนะครับเป็นไปในทิศทางที่ดีตกลงกันได้แน่นอนครับทองร่วงแต่ตอนนี้มันไม่มีข้อสรุป ไม่มีข้อสรุปนะครับมันเลยทำให้ราคาเนี่ยปรับตัวนะครับปรับตัว ขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ถ้ามองในเรื่องปัจจัยทางเทคนิคแล้วรับได้ยืนแนวรับนะครับได้ 1,280 มีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่ตอนนี้เจอแนวต้านในกราฟ intraday ในราย 4 ชั่วโมงแล้วสำคัญมากเพราะมันเจอ moving average 3 เส้นด้วยกัน
ครับ เบอร์พี่ตุ่มนะ
นะครับถ้ากลับมายืนตรงนี้ได้โอเคเป้าต่อไปเราเห็นแล้ว 1,315 1,320 กลับกันตรงนี้ถ้าผ่านไม่ได้ก็มีโอกาสกลับลงมาทดสอบที่แนวรับเดิมครับ 1,280 นะครับภาพทางด้านเทคนิคนะครับเป็นอย่างนี้ทีนี้เอาปัจจัยพื้นฐานมาควบมารวมกันเพราะมันต้องล้อไปด้วยกัน ถามว่ายาวๆมันจะไปต่อได้ไกลๆไหมตอบว่าขอตอบเลยว่ามันยากเพราะกองทุน SPDR เองขายอยู่ แต่สั้นๆยังไม่แน่ครับเพราะปัจจัยเรื่องพื้นฐานทั้งจีนกับสหรัฐและ
ออนครับ ผม
Brexit เองยังตกลงกันไม่ได้เพราะฉะนั้นสั้นอาจจะมีการปรับตัวขึ้นไปแต่โดยภาพรวมยาวๆอาจจะนะครับลงต่อเพราะฉะนั้น
ฮัลโหลครับผม
น้ำหนักตอนนี้
ครับ 100 กรัมตอนนี้อยู่ที่
เบอร์ 1กลับเข้ามาหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเบอร์ 3มีนัยยะที่สำคัญมากที่สุดแต่ตอนนี้ราคาเริ่มปรับเข้ามา
130.7 ครับผมต่อกรัมครับ
งั้นราคาเริ่มปรับเข้ามาบาทที่อ่อนอาจจะล้อ
130,000ครับผม
แนวโน้มขาขึ้น แนวโน้มขาขึ้นเป็นไปก็ได้งั้นดูไฟโบด้วยไฟโบที่ตีแล้วใช้ได้อยู่ครับยังใช้ได้อยู่คือตีทีเดียวนับทีเดียวถ้ามันถูกนะครับมันใช้ยาวๆของพวกนี้นะครับยังรับอยู่ที่ไฟโบนะครับและตอนนี้ปรับตัวขึ้นและมองว่าตอนนี้แนวโน้มขาขึ้นอาจจะล้อไปแบบที่1ก็เป็นไปได้
สวัสดีครับออสซิลิสครับ
คือ rebound สั้นก่อนแต่ปัจจัยพื้นฐานระยะยาวยังไม่เข้าณปัจจุบันก็ยังไม่เข้าเพราะ SPDR
ตอนนี้นะครับ จะมาขาย
ยังไม่ซื้ออาจจะมีแรงเทขายทำกำไรระยะสั้นออกมา เพราะฉะนั้นโดยสรุปภาพรวมกลยุทธ์ 1. สั้นๆในวันไม่ห่อของถือสัก 2-3 วัน
ตอนนี้ ราคาที่เอามาขายนะครับผม
มาดูกันก่อนว่าศุกร์ที่ผ่านมาเป็นยังไงขายได้แพงสุดทองคำแท่งออนไลน์ออสซิลิส
จะอยู่ที่
19,635 บาทครับซื้อได้ถูกสุด
39,000ครับ
19,510 บาทนะครับคำนวณตัวเลขกลมๆแก็บร้อยกว่าบาททีเดียวบาทที่อ่อนราคาที่ผ่านมาก็ได้ไปแล้วชุดหนึ่ง
19,000 บาทครับตอนนี้ ถ้าลูกค้าเอามาขาย
ถามว่าวันนี้ ประมาณเท่าไหร่ดี
ของออสซิลิสไม่มีสาขาที่เวสเกตครับผมสาขาของออสซิลิสมีสองสาขาครับอยู่ที่
19,500 ครับถ้าได้ต่ำกว่านี้โอเค 2. ระยะกลาง 2 อาทิตย์
ที่ ครับผมมาขายได้เลยครับ
1 เดือน
ขายที่สาขาสีลมครับผม
ทำยังไงดีนะครับเหมือนเดิมครับอย่าลืมที่แนวต้าน 19,650 ครับตอนที่มันลงมา ถ้าท่านติดอยู่ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับถ้าท่านติดดอยอยู่จากชุดก่อนหน้านี้ไม่ต้องซื้อเพิ่มครับรอออกรอขายให้ได้กำไรก่อนเอาเงินสดกลับเข้ามาก่อนไม่ต้องรีบร้อนเพราะตอนนี้แนวโน้มมันคือนะครับอาจจะมีการพักฐานระยะสั้นได้ไง แต่ถ้ามือเปล่าโอเคไม่มีปัญหา 19,500 กับ 31 บาท 85 สตางค์ค่าเงินบาทอันนี้เข้าได้ นะครับ 20-30% ของพอร์ตโอเคนะครับอย่าให้เกินนี้เบาๆก่อนเพราะเทนยังไม่ได้ขึ้นจ๋า SPDR ยังไม่ได้เข้ามานะครับส่วนที่ถืออยู่ขายให้ได้แนวนี้ฮะหรือแนวนี้ก็ยังดีถ้าพอร์ตมีกำไร นะครับถือเงินสดไว้นะครับรออ่อนตัวลงมาแล้วค่อยซื้อนะครับอย่าเพิ่งไปเฉลี่ยตอนนี้นะครับเฉลี่ยตอนนี้เสียเปรียบเพราะทองมันแพง หรือซื้อเพิ่มตอนนี้ก็แพงใจเย็นๆเล่นสูตรเดิมครับอาทิตย์ที่แล้ว 19,350 ถ้าใครถืออยู่ตอนนี้ณราคาปัจจุบันเนี่ยมัน300 400แล้ว เอาจุดที่พอใจก่อนนะครับเอาจุดที่พอใจก่อนว่า300 400ไหวไหมอยากได้500ทนอีกนิดนึงเป็นไปได้ไหมก็พอได้เพราะบาทเริ่มอ่อน นะครับแต่ซื้อเพิ่มไหมไม่เสี่ยงถามว่าทำไมมีโอกาสอ่อนตัวไงค่อยมาซื้อตอนที่มันอ่อนตัวนะครับค่อยมาซื้อตอนที่อ่อนตัวเป็นช็อตที่2อันนี้โอเค มือเปล่าไม่ห้ามครับมือเปล่าได้ละราคาที่ควรจะได้คือต่ำกว่า 19,500 บาท และถ้าขายทำกำไรวันนี้ควรจะได้ 19,650 บาทครับอ่ะสุดท้ายนะครับเหมือนเดิม ถ้าใครคลอมาเจอกรอนะครับมาเจอตรงนี้ท้ายๆแล้วเดี๋ยวมาดูครับเหมือนเดิมครับอีก35ชุดสุดท้ายนะครับทำมา200ชุดตอนนี้เหลือ35ชุดสุดท้ายนะครับใครซื้อได้บ้างนะครับซื้อได้หมดแต่ต้องไปซื้อที่นะครับต้องไปซื้อที่ Osiris Express นะครับ Line แอด ถ้านะครับอยากดูรายละเอียดไปดูคลิปเมื่อวันศุกร์ครับวันศุกร์อธิบายไว้เกือบหมดแล้วแต่วันนี้เอามาให้ดูของจริงอีกครั้งหนึ่งออมทองขอรับได้ไหมขอรับได้แต่ท่านต้องเพิ่มส่วนต่างค่าพรีเมียมจริงๆออมทองขอรับไปเยอะนะครับเพราะต้องใช้สงกรานต์เอาไปเป็นของขวัญเอาไปเป็นของกำนันนะครับให้กับคนที่รักได้อีก35ชุดสุดท้ายเดี๋ยวให้ดูทองจริงกันนะครับไล่จากซ้ายไปขวานะครับอ่ะสีฟ้าก่อน สีฟ้านะครับสีฟ้าก็จะเป็นร่มเย็นเป็นสุขนะครับผู้หญิง2คนเนาะสีฟ้าอันนี้ box set ข้างในเป็นกำมะหยี่สีแดง35ชุดสุดท้ายนะครับรีบตัดสินใจนิดนึงจะซื้อก็ได้หรือออมทองขอรับทองก็ได้นะครับหรือออนไลน์จะขายทองแล้วเอาเงินมาซื้อก็ได้เหมือนกันนะครับราคาประมาณ 6,500 บาทนะครับมันขึ้นอยู่กับราคาทองปัจจุบันอันนี้ต้องถามกันอีกทีหนึ่งถัดมาสีเขียวอ่อนครับสุขกายสบายใจนะครับอันนี้เด็กเล็กกับผู้หญิงถือขนมทรงสูงครับ เร็วๆไปเร็วๆสั้นๆต่อไปสุขสันต์หรรษาสีส้ม และสุดท้ายครับ อายุมั่นขวัญยืนทองขนาด 1 กรัมครับ เป็นทองแท่งขนาด 1 กรัมบรรจุซีลอยู่ใน พลาสติกและในซีลพลาสติกเองนะครับ ในซีลพลาสติกเองก็บรรจุอยู่ในกล่องกำมะหยี่ครับ ส่งปั๊บแพ็คไปที่บ้านได้เลยนะครับ ส่งทางไปรษณีย์ให้ EMS นะครับ เพราะฉะนั้นเองรีบเข้าครับ 35 ชุดสุดท้ายนะครับ 35 ชุดสุดท้ายจาก200ชุดคือหมดแล้วก็หมดแล้วครับ สงกรานต์มันก็หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอีก 3 วันเพราะวันศุกร์ไปรษณีย์ไม่ทำงานนะ 3 วันสุดท้ายครับ เอาชัดกว่านี้ไปดูเมื่อวันศุกร์ครับ เอาเยอะกว่านี้ดูเมื่อวันศุกร์ครับ แต่วันนี้ก็น่าจะพอละกับที่คุณผู้ชมจะตัดสินใจ นับจากนี้ครับ สำหรับรายการวิเคราะห์ราคาทองคำกับออสซิริสในวันนี้ต้องจบลงเพียงเท่านี้ก่อนครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ